สวัสดีพี่น้องทุกท่านในเช้าวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะกับวันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้าวันนี้ก็มาถึงพระธรรมปฐมกาลบทที่ 35 นะคะจะนำ ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 15 มาอ่านให้กับพี่น้องทุกท่านได้ฟังนะแล้วก็ได้ใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้ามาดูน้ำพระทัยของพระเจ้าหรือพระประสงค์ของพระเจ้าในพระวจนะของพระเจ้าในเช้านี้ด้วยกันนะคะ พระธรรมปฐมกาล บทที่ 35 ข้อ 1 ถึงข้อที่ 15 อาจจะยาวสักนิดหนึ่งนะได้กล่าวไว้ว่า ยาโคบกลับไปเบธเอลพระเจ้าตรัสแก่ยาโคบว่าลุกขึ้นไปเบธเอลและอาศัยอยู่ที่นั่นทำแท่นบูชาที่นั่นแด่พระเจ้าผู้สำแดงพระองค์แก่เจ้าเมื่อเจ้าหนีไปจากเอซาวพี่ชายของเจ้า ดังนั้นยาโคบจึงบอกครอบครัวและคนทั้งปวงที่อยู่กับท่านว่า จงทิ้งพระต่างด้าวที่อยู่ท่ามกลางพวกเจ้าเสีย ชำระตัวและเปลี่ยนเครื่องนุ่งห่ม ให้พวกเราลุกขึ้นไปยังเบธเอลที่นั่นข้าจะทำแท่นบูชาแด่พระเจ้าผู้ทรงตอบข้าในวันที่ข้ามีความทุกข์ใจ และทรงอยู่กับข้าในทางที่ข้าไปนั้นคนทั้งหลายเอาพระต่างด้าวทั้งหมดที่มีอยู่กับตุ้มหู ของพวกเขามาให้ยาโคบยาโคบก็ฝังไว้ที่ต้นโอ๊กที่อยู่ใกล้เมืองเชเคมเมื่อพวกเขาออกเดินทางเมืองต่างๆที่อยู่รอบข้างมีความเกรงกลัวพระเจ้า ชาวเมืองจึงไม่ได้ไล่ตามบรรดาบุตรชายของยาโคบยาโคบมาถึงลูดคือเบธเอลซึ่งอยู่ในดินแดนคานาอันทั้งท่านและทุกคนที่อยู่กับท่านที่นั่นยาโคบสร้างแท่นบูชาไว้และเรียกสถานที่นั้นว่า เอลเบธเอลเพราะว่าที่นั่นพระเจ้าทรงสำแดงพระองค์แก่ยาโคบเมื่อท่านหนีพี่ชายไป ฝ่ายเดโบราพี่เลี้ยงของเรเบคาก็ถึงแก่ความตายเขาฝังไว้ ใต้ต้นโอ๊กที่อยู่ทางตอนใต้ของเบธเอลเขาเรียกที่นั่นว่าอันโลนบาคุต เมื่อยาโคบออกจากปัดดานอารัมพระเจ้าทรงสำแดงพระองค์ <coughs> แก่ยาโคบอีก และทรงอวยพรท่าน พระเจ้าตรัสแก่ท่านว่า เจ้ามีชื่อว่ายาโคบเขาจะไม่เรียก ว่ายาโคบต่อไปเพราะชื่อของเจ้าจะเป็นอิสราเอลดังนั้นพระองค์ทรงเรียกว่าอิสราเอลพระเจ้าตรัสแก่ท่านว่าเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เจ้าจงเกิดผู้คนทวีมากขึ้นประชาชาติหนึ่งหลายหนึ่งและหลายประชาชาติจะเกิดมาจากเจ้า กษัตริย์หลายองค์จะออกมาจากเจ้าดินแดนนี้ที่เราให้แก่อับราฮัมและอิสอัคเราจะให้แก่เจ้า <coughs> และเรา จะให้ดินแดนนี้แก่เชื้อสายของเจ้าที่จะมาภายหลังเจ้า พระเจ้าเสด็จขึ้นไปจากยาโคบณที่นั่นพระเจ้าตรัสแก่เขาณที่ที่พระเจ้าตรัสแก่เขายาโคบก็ปักเสาไว้ที่พระองค์ทรงตรัสแก่เขาเสานี้เป็นเสาหินและเขาเอาเครื่องดื่มบูชาเทลงบนเสาและเทน้ำมันบนนั้นยาโคบเรียกสถานที่ที่พระเจ้าตรัสแก่ท่านว่าเบธเอลนะ ในตอนนี้ก็มาถึงที่พระเจ้าได้ทรงให้ยาโคบกลับไปที่เบธเอล เบธเอลนั้นห่างจาก เชเคมไป308 กิโลนะ308 กิโล ก็ ยาโคบก็เดินทางมาตามที่พระเจ้าทรงสั่งและทรงบัญชา เบธเอลนั้นเป็นสถานที่ที่พระเจ้าเคยปรากฏนะเคยปรากฏแก่ยาโคบนะแล้วก็ให้พระสัญญาต่างๆแก่ยาโคบและบัดนี้นะในพระธรรมตอนนี้ พระเจ้า ก็ได้ทรงปรากฏ แก่ ยาโคบอีกครั้งหนึ่งนะยาโคบอีกครั้งหนึ่งเราสังเกตว่าใน ท่ามกลางปัญหาที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาในบทที่34ก็พูดถึงดีนาซึ่งเป็นบุตรสาวของยาโคบที่ถูก เชเคมนะถูกเชเคมที่ทำไม่ดีนะทำไม่ดีแล้วก็พี่ชายซิเมโอนแล้วก็เลวีนะก็แก้แค้นอะไรต่างๆนะแก้แค้นอะไรต่างๆแต่ เมื่อ เดินทางไปนะแล้วก็ชาวเมืองต่างๆเนี่ยก็รู้ว่าพระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นพระเจ้าที่สถิตอยู่กับ ครอบครัวของยาโคบก็ไม่มีใครทำอันตรายอะไรเลยนะก็ไม่มีใครทำอันตรายอะไรอันนี้ก็คือพระเจ้าทรงจัดเตรียมแล้วก็ทรงดูแล คนของพระองค์ตลอดระยะเวลาเดินทางนั้นนะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือ เมื่อจำนวนคนเยอะขึ้น สิ่งที่ตามมานะ ก็จะมีประชาชนที่อยู่ใน การดูแลของยาโคบก็มีการนมัสการพระต่างด้าวนะพระต่างด้าวหรือ พระอื่นๆเทพเจ้าอื่นๆนะพระเจ้าก็บอกว่าที่ยาโคบจะต้องเดินทางไปเบธเอลจะต้องชำระตัวอะไรต่างๆให้บริสุทธิ์ดังนั้น ยาโคบก็เป็นคนที่เชื่อเราไว้วางใจในพระเจ้าก็บอกให้ ประชาชนหรือกลุ่มคนที่อยู่กับ ท่านเนี่ยได้ชำระตัวแล้วก็ทิ้งพระต่างด้าวให้หมดเพราะว่า เรามีพระเจ้าที่เที่ยงแท้มีพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ก็คือพระยาเวห์หรือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของ อับราฮัมอิสอัคนะแล้วก็เป็นพระเจ้าของยาโคบด้วยนะ <coughs> แล้ว สถานที่นะสถานที่ที่พระเจ้าได้พูดกับยาโคบ เรียกว่าเบธเอลนะเรียกว่าเบธเอลซึ่งคำว่า เบธเอล ก็แปลว่าพระเจ้านะพระเจ้าแห่งเบธเอลนะพระเจ้าแห่งเบธเอลหรือ ที่ที่พระเจ้าทรงปรากฏแก่ท่านนะทรงปรากฏแก่ท่าน เราเห็นถึงว่าในข้อที่11นะ ในข้อที่10ก่อนนะในข้อที่10พระเจ้าก็อวยพรยาโคบนะพระเจ้าอวยพรยาโคบแล้วก็ พระเจ้าก็บอกว่าต่อไป จะไม่เรียกว่ายาโคบอีกนะจะไม่เรียกว่ายาโคบอีกจะเรียกว่า อิสราเอล นะจะเรียกว่าอิสราเอล ซึ่งก็ บอกว่า ครอบครัวของยาโคบจะมี จำนวนคนมากขึ้น เหมือนพระเจ้าได้อวยพรอับราฮัมว่า จะเป็นประชาชาติใหญ่ นะจะเป็นประชาชาติใหญ่แล้วก็ยาโคบก็คือ ลูกหลานนะลูกหลานของอับราฮัมที่มีต่อมาแล้วก็พรของอับราฮัมมาถึง อิสอัคนะแล้วก็พรของอิสอัคก็มาถึงยาโคบบอกว่า จะเป็นประชาชาติหนึ่งแล้วก็หลายประชาชาติก็จะเกิดมาจากยาโคบแล้วก็กษัตริย์หลายองค์ก็จะเกิดมาจากยาโคบเชื้อสายของยาโคบ ชื่อใหม่ของยาโคบคืออิสราเอลก็เป็นชนชาติอิสราเอลซึ่งมี12เผ่านะ12เผ่าพระเจ้าก็อวยพรให้มี ลูกนะที่จะเป็นต้นตระกูลของเผ่าต่างๆในอิสราเอลนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ว่าพระเจ้านั้นไม่ลืมนะพระสัญญาของพระองค์ที่ ให้ไว้แก่ผู้ที่เชื่อและไว้วางใจในพระองค์นะและไว้วางใจในพระองค์ และสิ่งต่อมาที่เราเห็นก็คือว่า ยาโคบ ได้สร้างแท่นบูชานะสร้างแท่นบูชาแต่ในขณะนั้นก็คือเสาหินที่ปักไว้ว่าตรงนี้เป็นสถานที่ที่พระเจ้าได้ตรัส กับยาโคบและอวยพรยาโคบและให้ความมั่นใจในพระสัญญาของพระเจ้าว่าพระเจ้าทรง รักษาพระสัญญาที่ให้ไว้กับผู้ที่เชื่อและไว้วางใจในพระองค์เสมอ พระสัญญานั้นคือการอวยพรที่มาจากพระเจ้านะเช่นเดียวกันนะคะพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเที่ยงธรรม เป็นพระเจ้าผู้ทรง รักษาพระสัญญาของพระองค์ รักษาพระสัญญาของพระองค์ ผู้ที่เชื่อวางใจในพระเจ้าจะได้รับการอวยพรที่มาจากพระองค์แต่สิ่งที่สำคัญนะคะเราต้อง เชื่อยำเกรงไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น อย่าเอาใจออกห่างจากพระเจ้าไปนับถืออย่างอื่นหรือให้อย่างอื่นมาเป็นมามีอิทธิพลในชีวิตของเรา ถ้าเราไม่ได้เชื่อวางใจในพระองค์ พระเจ้าจะอวยพรในชีวิตของเราได้อย่างไรนะ บางครั้งเราก็ไปพึ่งอย่างอื่นนะส่วนใหญ่ไปพึ่งอย่างอื่น ไปพึ่งพระอื่นก็เพราะอะไรก็เพราะว่าต้องการอยากจะ ร่ำรวยอยากจะอะไรอะไรต่างๆนะแล้วก็รู้สึกว่าพระเจ้าไม่ได้อวยพรให้ มีอะไรที่ อยากจะมีเหมือนกับใจที่ต้องการบางครั้งก็ไม่ได้พึ่งพระเจ้า แต่ไปพึ่ง ดวงชะตาไปพึ่งอะไร หลายๆอย่างที่ไม่ใช่องค์พระผู้เป็นเจ้า ก็ พระพรของพระเจ้าก็จะไม่เกิดในชีวิตของเรา ให้เรา รักพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวมีพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวแล้วก็นมัสการสรรเสริญพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว ใจเราต้องให้กับพระเจ้า เราต้องให้กับพระเจ้านะ ในชีวิตของเราถึงจะได้รับพระพรที่มาจากพระองค์และพระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าแห่งแหล่ง พระเจ้าแห่งแหล่งพระพรต่างๆนานาประการในชีวิตของเราดังนั้นถ้าเราเชื่อวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าเราไม่ต้องกลัวพระเจ้าไม่ทิ้งเราพระเจ้าไม่ทอดทิ้งเราและ พระเจ้าจะทำตามพระสัญญาของพระองค์ในพระวจนะของพระเจ้าอยู่เสมอนะเพียงเราที่จะเชื่อและไว้วางใจในพระองค์เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ สาธุการแค่แต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับในเช้าวันใหม่ที่ข้าพงทั้งหลายทุกคนได้ใคร่ครวญถึงพระวจนะของพระองค์พระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าที่รักษาพระสัญญาของพระองค์ที่ให้ไว้กับผู้ที่เชื่อและไว้วางใจในพระองค์และพระองค์ก็รักษาสัญญาและอวยพรอย่างที่พระองค์ทรงอวยพรเช่นเดียวกันพระบิดาเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่ชีวิตของข้าพงทั้งหลาย จะยำเกรงพระองค์จะเชื่อและไว้วางใจในพระองค์แต่เพียงผู้เดียวจะไม่อาศัยพระอื่นจะไม่อาศัยสิ่งต่างๆเพื่อเป็นทางลัดที่จะให้ ได้รับสิ่งที่ต้องการแต่มีพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงมีแผนการแผนงานที่ดีในชีวิตของแต่ละคนเสมอเพราะว่าแผนงานของพระองค์นั้นเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพพระบิดาเจ้าขอพระเจ้าอวยพรให้ทุกท่าน จำเริญขึ้นในด้านความเชื่อที่มั่นคงในพระองค์และขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีสันติสุขที่มาจากพระองค์มีพระพรอย่างมากมายเหนือชีวิตของผู้เชื่อที่ไว้วางใจในพระองค์ตลอดไปอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ